อย่าเพิ่งถามนะ
โอเค
Good energy
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่
สวัสดีค่ะ
วันนี้ห้องรับแขกข่าวสดก็ขอต้อนรับนะคะน้องๆจาก
ะ Cosmos Sun
Cosmos Sun
อ่าแนะนำตัวเลยแต่ละคน
C O S C O S สวัสดีค่ะพวกเรา
M O S Cosmos Sun
ค่ะ สวัสดีค่ะ อันดาค่ะ
สวัสดีค่ะ ปิ่นค่ะ
สวัสดีค่ะ แพรวาค่ะ
สวัสดีค่ะ ลูกแก้วค่ะ
สวัสดีค่ะ นุ่นค่ะ
นี
เย่้
เที่ยงที่สดใสกับน้องๆนะคะห้าสาว Cosmos Sun วันนี้มาพร้อมกับซิงเกิลใหม่ล่าสุด เป็นซิงเกิลที่สองแล้วใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ
อ่าชื่อเพลงว่า
คิดถึ
คิดถึงค่ะ
คิดถึง
อ่าโอ้โหชื่อเพลงน่ารักแค่พูดก็อยากรู้เลยว่าคิดถึงมันเป็นยังไงคอนเซ็ปต์เพลงนี้เป็นยังไงคะ
ง
ค่ะ ก็จะเป็นเพลงน่ารักสดใสนะคะ เกี่ยวกับการที่แบบว่าอ่าบอกอยากบอกความในใจของตัวเองนะคะ แบบอยากก้าวก้าวข้าก้าวข้ามผ่าน friend zone อะไรอย่างเงี้ยค่ะแบบว่าสมมติเป็นเพื่อนกันอยู่ใช่ไหมคะ
Friend zone ข้าม
เราแบบหรืออาจจะแบบอยากรู้จักอยากแบบส่งไปบอกว่าแบบเออขอคิดถึงได้ไหมอยากรู้จักกันมากกว่านี้ได้หรือเปล่าประมาณนี้
อ๋อคิดถึงอยากคิดถึงเขาหรืออยาก kiss คะ
อ่า
ว้า
ก็อาจจะ
วอาจจะทั้งคิดถึงแล้วก็คิดถึงไหมปะ
ตอนนี้อาจจะ ตอนนี้เราอาจจะเป็นคิดถึงก่อน แต่ว่าถ้าเราข้ามผ่านไปแล้วอาจจะกลายเป็นคิดถึง
อ๋อ
คิดถึง
อ่าก็ยังคงเป็นเพลงน่ารักสดใสสไตล์
ถูก
Cosmos Sun อยู่ใช่ไหมคะแต่มีแรปเข้ามาด้วย
ใช่ ใช่
อ่าใช
ค่ะ
่
เพลงแรปเพลงตอนนี้
จริงๆ หนูรู้สึกว่าเพลงนี้ตอนแรกที่เราฟัง demo ฟังแบบดนตรีก่อน รู้สึกว่าอุ๊ยง่ายจังเลยแบบฟังชิลๆพอมาร้องด้วยตัว่เองปุ๊บเออ
ใช
เออไม่ฉิว
ไม่ชิลค่ะคือเพลงนี้เหมือนมันจะแบบว่ายากขึ้นอีก step หนึ่งตรงที่ว่าเนื้อเพลงมันจะเยอะขึ้นแล้วก็แรปเร็วขึ้นแล้วก็เราจะมีแรปสองคนมันจะสวนกันตลอดอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยรู้สึกว่าเป็นการแบบว่า
อืม
up level ตัวเองมาอีกขั้นหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อันนี้เพลงใครใครแรปเป็นสาวใครเป็นไงคะที่บอกว่าแรปสวนกันมันยากยังไง
ตอบรับ
มัน มันรัวแล้วก็แบบต่อ
รัว
ใช่
ต่อกันเลยค่ะ
ใช่แล้วมันก็แบบเต้นไปด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยแบบว่าต้องฝึกเยอะ
ใช่
เป็นไงบ้างกับซิงเกิลที่สองของเราเป็นแฟน feedback เห็นมีแฟนอินเตอร์เยอะเลยเข้ามาคอมเมนต์
ค่ะก็น่ารักดีค่ะแบบแฟนๆเขาก็ชอบเพราะว่าเป็นเพลงแบบน่ารักสดใสแบบแต่ว่าเป็นสดใสที่โตขึ้นเนาะ
เป็นไง
ๆใช่
อืม
แบบ
ใช่
อาจจะอย่างชอบใช่ไหมอะค่ะเพลงแรกเราก็จะเป็นแบบน่ารักแบบใส่กลิก
ใส่กิ๊ก
อ่าตอนนี้โตเป็นสาวแล้ว
เออเป็นเด็กแบบ โตอันนี้ก็จะโตแบบซาบซ่าขึ้นมานิดนึงอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
ก็แซ่บขึ้นอย่างแสดงว่าการเปลี่ยนลุคของเรามันจะมีความโตขึ้นใช่ไหมคะเป็น
ใช่
ใช่
ไงกับ
ค่ะ
ค่ะ
ลุคลุคในซิงเกิลนี้
จะมีความแบบแก่นเซียวเนาะ
ใช
แก่นเซียว
เออ แก่นเซียว
่แก่นเสียว
อืมอืมเพลงนี้ก็มีท่าเต้นที่
อ่ะ
ใช่ค่ะ
ต้องมี challenge ด้วย
ใช่ค่ะ
ท่าเต้นยากมากเลยดูมันทำหลาย step เป็นไงบ้างพวกเราหรือว่าไม่ยากเลยสำหรับพวกเรา
โอ้ คือตั้งแต่ต่อท่าวันแรกคืออึ้ง
อึ้งใช่ไหม
ทุกคนเลยค่ะ คือพวกหนูรู้สึกสับสนในมือ
ต้องสนิทกับร่างกายใช่ไหม
ไม่ใช่นะคะสับสนในทุกอย่าง
ใช่ ก็ถูก
มือแขนนิ้วขา
คือ คือตอนแรกคาดหวังว่าแบบเพลงนี้จะแบบง่ายๆ
นิ้วขาด
ชิวๆถ้าแบบน่ารักกุ๊กกิ๊กแต่คือพอเต้นจริงแล้วคือไม่ชิลเลยค่ะ คือแบบเหนื่อยมาก
เออ
เหมือนขยับทุกทุกคำ
ทุกคำใช่
ใช่ค่ะ
แล้วมัน
ขยับตัวอะไรเงี้ย
มันจะมีความกิมมิคแบบว่า
มื
เราจะมีปะ
อ
รายละเอียดของนิ้วอะไรอย่าง
อ่าเออ
นิ้ว
เงี้ยค่ะ
ใช่ใช่ใช่
อะไรอย่างเงี้ยค่ะใช้นิ้วใช้มือชี้นู่นนี่นั่นอะไรเยอะค่ะ
เออ ไม่ธรรมดาแสดงว่าต้องซ้อมหนักเลยใช่ไหมคะ
ก็ค่อนข้างอยู่ค่ะ
ใช่
อืมเพราะว่ามันต้องมีการผสมผสานทั้งร้องต้องเร็วด้วยแล้วก็ต้องมีการเต้น
ใช่
ต้องแบบว่าสมองต้องประมวลผลใช่
ค่ะ
ใช่ค่ะ
ไหม
เราก็ต้องแบบเหมือนฟิตร่างกายมากขึ้นเพราะว่าเพราะเป็นเพลงที่อย่างที่บอกว่าเราสับ pattern กันเยอะมากเพราะฉะนั้นแบบแล้วท่าเต้นมันแบบค่อนข้างที่จะ
อ่าอ่า
จำเยอะรัวเยอะอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็จะแบบเหนื่อยง่ายกว่าเพลงที่แล้วอะไรอย่างเงี้ย
รัว
อ๋อแสดงว่าทุกคนก็ต้องออกกำลังกายกันใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ฟิตนะคะ
ฟิตมาก
นุ่นนุ่นนุ่นเป็นไงบ้างคะ
ออกไหม
อะไรนะคะ
เราออกกันไหม
ก็อ้ออ้อ
เราใช้เพลงนี้ในการออกกำลังกาย
ใช่หนูใช้เพลงนี้ในการออกกำลังกายร่วมด้วยค่ะ
อ่า
ก็เลยแบบว่ารู้สึกเอิ่มน้ำหนักลดลงตอนสอง
<laughs> มันเป็นการ cardio ไปในตัวกับการเพลงนี้
อ่
ถูก
อะไรอย่างเงี้ย
าก็แฟนๆก็ได้เห็นถึงความทุ่มเทของ Cosmos Sun เนาะ feedback เป็นไงบ้างหลังจากปล่อยซิงเกิลนี้ออกไปก็มาคอมเมนต์กันเป็นไหม
ก็รู้สึกแฟนๆแบบว่าตื่นตาตื่นใจนะคะเพราะว่าเพลง Baby Run ที่พวกเราเพิ่งออกไปค่ะจะมีความแบบว่า fierce
จะ
ใช่ คนละสาย
แต่คราวนี้เราก็แบบ
ดุดัน
โชว์ความดุดันไปแล้วเราอยากจะโชว์อีกมุมหนึ่งของพวกเราที่จะแบบว่าเหมือนปิ้งอย่างงี
อ่
้
ใส่ใส่มัดหัวใจ
แบบ
า
เธอ
อ่า
อะไรประมาณนี้ค่ะ
ใช่ ค่ะก็แบบว่ามีสีชมพูสีฟ้าสี่ใสรุ้ง
ใช
เป็น
อย่างเงี้ยค่ะ
ใช่ก็
สีสัน
เอ็ม วีมีความแบบ
ดูสดใสขึ้นเนาะจาก
ใช่
ว่า
ใช่ค่ะ
แล้ว
ใช่ มีความสดใสมาก
ใช่
สีสันแบบสุดยอดเลยค่ะ
คือพอเต้นแล้วแฟนๆต้องอมยิ้มเลย
ถูก
ใช่ใช่
แล้วเห็นเห็นแฟนๆคอมเมนต์ว่าแล้วใครแล้วใครจะ cover ได้เนี่ยเพลงนี้
โอ้
อุ้ยมีแล้วนะคะ
อุ้ย
คือ
มี
แอบเห็นแล้ว
หนูเห็นอยู่นะคะ
อ่า
เห็น
ไม่ยากมันจะมี
อ๋อ
นะคะ
เวอร์ชัน TikTok ที่ง่ายๆสามารถ
ใช่
ที่ challenge ว่าแต่ดูพี่ไปดูเวอร์ชันเวอร์ชัน
ทำได้กัน
challenge ยากเหมือนกันนะ
อืม
ต้องเห็นไง
<laughs>
ยากอ่ะลองทำให้ดูแบบสดๆซิว่ามัน
ค่ะ ได้
ได้เลยค่ะ
เป็นยังไง challenge
เวอร์ชันอันนี้เรามีเวอร์ชันง่ายแล้วตอน
ได้
อ่ามีมีมีหลายมีหลายเวอร์ชันเหรอ
นี้อ่า
มีเวอร์ชันง่ายค่ะ
มีเราคิดไว้แบบหลากหลายเพื่อที่คนจะได้ทำกันแบบได้ตามใจชอบเลย
ใช่ค่ะ คือเอางี้คือหนูพูดเลยนี่คือความลับคือวันที่ถ่าย เอ็ม วี ก็คือคิดไปแล้วเวอร์ชันหนึ่ง
อ่า
คือพอจะถ่ายจริงๆคือจำไม่ได้ละคิดใหม่
อ๋อก็คือสามารถเปลี่ยนได้ทุกเวอร์ชัน
จริงๆเราอยากให้ทุกไม่ไม่อยากไม่อยากให้
ค่ะ
challenge แบบจำกัดอยู่ที่ว่าอะไรอย่างหนึ่ง
อ๋อ
ใช
รู้สึกว่า
่
มันอยากให้ทุกคนสามารถ create ขึ้นมาได้ตาม
ตาม feel
feel บางคนอาจจะอยากชอบร้องเพลงเป็น challenge เพลงนี้ก็ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า โอเคมาลองดูเวอร์ชันนี้เป็นไง
ได้ค่ะ
ค่ะ
ห้าหกเจ็ดแปด
ให้ฉันคิดถึงได้ปะ Can I be your darling ได้ปะ Oh baby it's you I need you call me my boo
ประมาณนี้
อ๋อ
เอ๊ะ
ค่ะ สั้นๆ
ง่ายๆค่ะ
สั้นๆใช่ไหมแต่ถ้าเป็นแบบเวอร์ชันเต็มมันจะต้องมี
ง่ายๆใช่
step เอาด้วยใช่ไหม
มันก็จะใช่ ค่ะบางคนอาจจะแบบไม่ถนัดที่จะต้องออกเสียง
อ๋อ
ใช่ค่ะใช่
ทั้งตัวหรืออยากแค่แบบถ่าย TikTok เนาะเดี๋ยวนี้เขาจะแบบฮิตแบบครึ่งตัวอะไรอย่างเงี้ยก็จะแค่มือเล่นเล่นเล่นหน้าเล่นตา
ครึ่งตัว
อ่าน่ารักน่ารัก
ได้ใช่
ได้ปากคืออย่างนี้ปะได้ปาก ได้ปะ
จบนี่ไงคะคือสดๆร้อนๆสุด
ก็นี่ไงนี่ไงเออ
สอนค่ะสอน
ๆคือเวอร์ชันนี้เพิ่งออกมาสองวันค่ะ
เวอร์ชันนี้
ถูก
เป็นไงบ้างกับซิงเกิลนี้เรามีความคาดหวังแค่ไหนกับเพลงคิดถึงของพวกเรา
ค่ะจริงๆแล้วก็เอ่อแอบนิดนึง เพราะว่ารู้สึกว่าเพลงนี้เป็นเพลงที่เอ่อพอฟังครั้งแรกพวกเราเปิดฟังกันค่ะในห้องอัดเสียงวันนั้นแบบรู้สึกได้ถึงความสดใสน่ารักเราชอบเลย รู้สึกว่าแบบ
คือเหมือนแบบ positive energy ส่งต่อกันอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่เหมือน ใช่ตอนนั้นอยู่ดีเปิดเพลงมาพวกเราก็เต้นกันแล้วก็ชอบมากค่ะรู้สึกว่าเป็นเพลงที่น่ารักแล้วก็อยากให้คนทุกๆคนได้ฟังค่ะเพลงนี้
อื
ใช่ค่ะ
มวิดีโอมิวสิกวิดีโอเป็นไงบ้างคะ
ค่ะมิวสิกวิดีโอก็จะมีความสดใสแบบคือสีสันในใน เอ็ม วี ของเราอาจจะแบบสดใสเลยเป็นสายรุ้งเลยเนาะ
ใช่แบบสีสันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่แล้วก็ ใช่ค่ะใช่ค่ะ
hobby อย่างงี้แบบไลฟ์สไตล์แบบว่าบางคนออกกำลังกายบางคนกดคอมบางคนแบบ
อืม
อ๋อ
โยคะบางคนดูดวงอย่าง
เออ
อ่า
งี้ค่ะ
ใช่ค่ะ
ได้แบบว่าเผยไลฟ์สไตล์ของแต่ละคนใช่ไหม
อ่า
ก็
ก็
ว่าเป็นยังไง
ไม่
ไม่ไม่
เดี๋ยวนะ
คือคือมันเป็น
ในในธีม
ทำไม
ไลฟ์สไตล์แบบ
เฉยๆค่ะใน
ทำไมเอา
แบบ make
ธีม
กัน
ค่ะ make make ขึ้นมา
เฉย
เมคขึ้นมา
อะไรขึ้นมานิด
make ขึ้นมา
ใช่ค่ะ
นึง
แต่ว่ามันก็คือเป็น
ไม่ขึ้นมา
roommate ค่ะ
อ่
ใช่เป็นกิจ
roommate ที่อยู่ด้วยกัน
า
กรรมแบบสาวๆอยู่ด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ห้าคน สาวๆอยู่ด้วยกันใช่
จะได้ถามว่าเมื่อกี้ใครชอบดูดวง
คือเอางี้แต่เนี้ยหนูรู้สึกได้ว่าเป็น
ก็ต้องให้คนนี้ค่ะ
เดี๋ยว
ไลฟ์สไตล์ของแท้
อะไร
คือ คือแบบว่าแบบว่าแบบว่าตอนได้เขาเรียกว่าอะไรนะ storyboard ใช่ไหมแล้วหนูแบบได้ดูดูโอ๊ยเลิศ
เออ
อุ้ย
แต่ว่าแต่ว่าตัวจริง
คือตอนที่แบบเราประชุมกันนะคะแล้วพี่
เออ
ใช่
เขาส่ง storyboard มาให้พวกเราดูกันเนี่ยว่าแบบว่าเออโอเคไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะอุ้ยนุ่นดูดวง
เอางี้คือเรื่องจริงในชีวิต
อ่า
สุด
ไม
ก็ต้องมีบ้าง่เนาะสาว
อ่ามีไปดูดวงบ่อยแค่ไหนคะ
คือบ้าง สามเดือนครั้งหนึ่งอะไรประมาณนี้หกเดือนครั้งหนึ่งอะไรอย่างงี
ๆเออ้นี่ถือว่าบ่อยนะ
แล้วแล้วดวงดวงดีไหมคะช่วงนี้เป็นไง
ช่วงนี้เป็นไง
เขาบอกว่าช่วงนี้คือเงินเข้างานเข้า
อ่า
อ่า
แล้วมีใครคิดถึงบ้างไหมคะช่วงนี้
ไหนแม่หมอบอกว่าไงคะ
อะไรนะคะ
แม่หมอบอกว่าไงนะคะ
มีใครคิดเอาไม่ถามว่ามีใครคิดถึงน้องเราบ้างหรือเปล่า
แม่หมอเหรอคะหมายถึงแม่หมอนี้ทำนายใช่ไหมคะ
ต้องสวมร่างแม่หมอก่อน
เออ ตายละ
มาละมาละ
ช่วงนี้ cosmos sun แบบว่า
ๆอืมแล้วมือกำอะไร อะไร
ได้ไปแบบพบเจอแฟนๆหลายประเทศ
อ่า
นี่ละ
เห็นไหมล่ะเพราะว่าเราคิดถึงแฟนๆที่ต่างแดนมาก
ใช่
ในที่สุด
อ๋อ fan meet
ใช
ให้คิดถึงได้
่
เป็นไงคะมีจะมี
ปะ
fan meet ที่ต่างประเทศด้วย
ใช่
ใช่
เป็นไงบ้าง
ค่ะเดือนนี้เลยค่ะ
เดือนนี้เลยเหรอ
เดือนนี้ค่ะแล้วอุ๊ยอ๋ออันอีกอันนี้
ใช่
เอาบอกได้ไหมอุ๊บได้ไหม
บอกว่า
ได้บอกได้บอกไปแล้วบอก
บอกเลยเขาจะได้ซื้อบัตรเขาจะได้เตรียมซื้อบัตร
ยังยัง
อยาก
อ่ะ
ก็ให้รอตาม
แม่หมอไปไหน
ตอนนี้สิงคโปร์ค่ะ
อ่า
ใช่ ค่ะ
อาจจะต้องหยุดแม่หมอก่อนตอนนี้
ยินหนันเมื่อกี้แม่
มีหลาย ๆที่
แม่หมอจะ spoil
ไม่หมอจะ spoil
ดีนะแม่หมอปิดปากทันเมื่อกี้
อ่าก็คือจะมี fan meet ที่สิงคโปร์เร็วๆนี้เดือนนี้
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ
ด้วย
เดือนนี้เลย
ใช่ค่ะ
ก็คือแฟนๆเตรียมซื้อบัตรกันแล้วอย่างนี้
เปิดขายบัตรเรียบร้อยแล้วค่ะสามารถซื้อกันได้เรียบร้อยเลยตอนนี้
อ่า อ่าก็จะได้ไปร้องเพลงซิงเกิลใหม่เพลงนี้ให้แฟนๆ
ใช่
ใช่เลยค่ะ
ฟังกัน เป็นไงบ้างทุกครั้งที่ไป fan meet ที่ต่างประเทศมันตื่นเต้นความตื่นเต้นแค่ไหน
โหนะคะ
ตื่นเต้นทุกรอบเลยค่ะแบบเหมือนแบบเวลาเราไปคือเราได้เจอแฟนๆคือแฟนๆคือ ให้ energy เราเยอะมากแล้วก็เขาเหมือนแบบ cheer up เราตลอดเวลาเราโชว์หรืออะไรเงี้ยคือ
ค่ะ
คือพวกหนูแบบเติมเต็มแล้วก็เวลาไปที่ต่างๆเราก็แบบพยายามหาอะไรที่แตกต่างไปโชว์แฟนๆค่ะ
ใช่
ใช่
จริงๆแบบอบอุ่นตั้งแต่เราแบบถึงสนามบินเลยแฟนๆมาร่อบางทีเที่ยวบินเช้าแฟนๆมารอแบบเต็ม
อืม ใช
ใช่
จริง
เลยแบบว่ามีความสุขมาก
ตื่นเช้า อะ
เขามารอนานมาก
อ่า
ใช่ค่ะก็เหมือนดีใจมากเลยค่ะเหมือนเหมือนชีวิตนี้ใช้แบบว่าคุ้มแล้วอย่างเงี้ยได้มาร้องเพ่ลงด้วยกันเต้นด้วยกัน
ใช
ใช
อย่างเงี้ยค่ะ
่
สำหรับครั้งนี้แฟนๆก็จะได้ฟังเพลง Kiss ของพวกเรา
ใช่ค่ะ
แบบครั้งแรก
ใช่
สดๆใช่ไหม
แล้วก็เพลง Baby Run แบบเต็มเต็มครั้งแรกที่ต่างประเทศด้วย
Baby Run ด้วยเนาะ
โอ
อ๋อใช่ไหมใช่ไหม้เออ
ใช่ค่ะ
มีเตรียมอะไรไปเซอร์ไพรส์หรือว่ามีอะไรพิเศษที่จะไปให้กับแฟนๆในครั้งนี้ด้วยมีไหม
เตรียมให้แฟนๆเต้นเพลงคิดถึง
เออ
แสดงว่าต้องซ้อมกันก่อนที่พวกเราจะไปถึง
ใช่ค่ะฝาก
ใช
ใช่ไหม
ซ้อมได้เลยนะคะ
คือตอน่นี้คาดหวังแล้วว่าแฟนๆต้องร้องได้ทั้งเพลง
โอ้ย
ใช่ แล้วก็สามารถแต่งตัวแบบ colorful
อ้า
อ่า
ว
คืนนี้หนูไปเรื่อย แต่ต้องอยู่อุปกรณ์อ่ะเอาไม้คืนไป
ตามเลยอ่าวันไหนคะวันไหนคะ fan meet
วันที่ยี่สิบสองนี้ค่ะ
อ๋อยี่สิบสองมีนาคมนี้เนาะ
ใช่ค่ะ
ที่สิงคโปร์อ่ะแฟน
มีมีแฟนๆถามเข้ามาว่าจะมีโอกาสไป challenge ที่หน้าเมอร์ไลออนกันไหม
ว้า
เอ้ย
ว
อาจจะต้องซ้อมให้เมอร์ไลออนเต้นด้วย
กันบ้านกันบ้าน ก่อน เออ
ๆเออก็มา
มารอลุ้นกันดูใช่
รอติดตามกันรอลุ้นติดตามนะ
หรือแฟนๆที่หน้าเมืองไลออนเมืองไลออนอาจจะ คิดถึงก่อนพวกเราแล้วเราไป
อ่าโอ้ใช่อยากเห็น
แบบเราก็มีตัวอย่างไงพวกหนูไม่มีตัวอย่างหนูขอขอ example เป็นการโชว์พวกหนูก่อนหรือเข้าไปดูในแท็กอ่า
เออ
ใช่เป็นไปก็แฮชแท็ก challenge เรามาได้เนาะรอดูอยู่ค่ะ
ใช่ ค่ะ
โอเค ก็มารอลุ้นติดตามกันเนาะอ่าสุดท้ายนี้อยากให้ Cosmos Sun สาวๆฝากซิงเกิลนี้นะคะ แล้วก็ fan meet ที่จะถึงเร็วๆนี้ของพวกเราค่ะ
ได้เลยค่ะก็ เอ็ม วี ตอนนี้นะคะดูได้แล้วที่ M ที่ YouTube นะคะ cosmos dot star hunter ค่ะแล้วก็สามารถฟังฟังเพลงได้ streaming ทุกแพลตฟอร์มเลยค่ะ
ใช่ค่ะ ยังไงก็ฝากเพลงคิดถึงของพวกเราเลยค่ะ เป็นเพลงที่สนุกมากฟังแล้วนึกถึงทะเล
ใช
อ่ืม ก็รับรองว่าทุกคนจะชอบกันมาก ๆ ค่ะ
ค่ะแล้วก็ฝากผลงานเราตอนนี้ด้วยนะคะตอนนี้ก็จะมีซีรีส์ที่ on อยู่นะคะ
รักรสนมจืดค่ะก็
นมจืดค่ะ
on ทุกวันเสาร์ทางช่อง อมรินทีวี สามสิบสี่ ค่ะ แล้วก็มีย้อนหลังได้ทาง YouTube Star Hunter แล้วก็ ไอชี อี ค่ะ ก็ฝากรักรสนมจืดด้วยเอ้ย รักรสนมจืดฝากรักรสนมจืดหรือ
รัว
Flirt Milk the Series ด้วยนะคะ ก็บอกเลยว่าเป็นซีรีส์ซีรีส์ feel good ที่รับรองว่าทุกคนก็จะชอบ
ค่ะ แล้วก็แฟนมีตเนาะตอนนี้ที่
ใช่ค่ะ
ที่ใกล้ถึงมากๆแล้วอีกประมาณสองวีคเท่านั้นนะคะ ก็สามารถไปเจอกันได้ที่สิงคโปร์นะคะ วันที่ยี่สิบสอง
ค่ะ
มีนานี้ค่ะ
ค่ะแล้วก็ฝากโปรเจกต์ใหม่นะคะของค่าย
ใช่
Star Hunter Entertainment คือ
ผม
Cosmos Season สอง
อ่า
อ่า ยังไงก็รายละเอียดฝากดูได้ที่ Star Hunter Entertainment ทุกช่องทางเลยครับ
ใช่ ใช่ค่ะ ก็ เราเป็นจะเป็นรุ่นพี่กันแล้ว <laughs> จะมีรุ่นน้องแล้วค่ะ ก็แบบใครอยากมาเป็นครอบครัวเดียวกันมาเป็นคอสมอสด้วยกันนะคะ ก็สามารถติดตามรายละเอียดได้เร็วๆนี้ค่ะ ทาง Star Hunter แล้วก็ช่องทางคอสมอสค่ะ
แป๊บนึงนะคะต้องต้องต้องขอโทษประชาชนทุกคนนะคะ เพราะว่าพอดีช่วงนี้แบบไม่ได้นอนเลยคือหนูหนูสอบแทบทุกทุกวันเลยค่ะช่วงนี้
อ๋อ โอ้เรียกว่า
แล้วรับงานทุกวันเลยค่ะ รับงานทุกวันเลย
ทั้งงานเยอะด้วยเนาะไม่เป็นไรพี่ให้อภัย
สติไม่มีค่ะ สติไม่มีตอนนี้
เออเราสาวก็คือซุ่มซ้อมฝึกฝนเพื่อที่จะเตรียมไปพบแฟนๆเนาะ
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ
เอ่อทุกอย่างที่ที่เราทำเพื่อแฟนๆหมด
ใช่
เออ
เพื่อผลงานที่ดีแล้วก็ที่ต่อเนื่อง
ใช่ก็อยากให้ทุกคนมีความสุขด้วย
อ่า
ใช่
ใช่ค่ะ
โอเคโหเรียกว่าทุกอย่างงานแน่นมากอ่ะฝากแฟนๆไปติดตามกันวันนี้ก็ขอบคุณมาก